Transcendent 2014 เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญ กำกับโดยวอลลี ฟิสเตอร์ นำแสดงโดยจอห์นนี่ เดฟ
ภาพยนตร์เปิดเรื่องในโลกอนาคตที่พังทลายเทคโนโลยีทั้งหมดหยุดทำงานเมืองร้างไร้แสงไฟ และพลังงานก่อนจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ดร.วิลแคสเตอร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ AI เขามีเป้าหมายในการสร้าง AI ที่สามารถคิดและเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ หรืออาจก้าวล้ำไปยิ่งกว่านั้นเขาและภรรยาเอเวลิน พร้อมด้วยเพื่อนสนิทแม็กทำงานร่วมกันในโครงการพินซึ่งเป็น AI อัจฉริยะที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลก ระหว่างที่วิวกำลังบรรยายเกี่ยวกับอนาคตของ AI เขากล่าวถึงแนวคิด Transcendence หรือการที่ปัญญาประดิษฐ์สามารถพัฒนาไปสู่ระดับที่เหนือกว่ามนุษย์สร้างความหวาดกลัวให้กับกลุ่มต่อต้านเทคโนโลยีชื่อ RIFT ที่เชื่อว่า AI จะเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ วันหนึ่งกลุ่ม RIFT ก่อเหตุโจมตีห้องทดลองของวิวรวมถึงศูนย์วิจัย AI อื่นๆ ทั่วประเทศนักวิทยาศาสตร์หลายคนถูกฆ่าข้อมูลจำนวนมหาศาลถูกทำลายแต่เป้าหมายหลักของพวกเขาคือฆ่าวิว วิวถูกลอบยิงจากระยะไกลแม้กระสุนจะไม่ได้สังหารเขาในทันทีแต่กระสุนนี้ถูกเคลือบด้วยสารกัมมันตรังสีส่งผลให้เขาได้รับพิษร้ายแรง และแพทย์วินิจฉัยว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียใกล้เข้ามาเอเวลินที่รักสามีสุดหัวใจปฏิเสธ ที่จะยอมแพ้เธอเกิดความคิดสุดโต่งขึ้นมา ถ้าร่างกายของเขาตายไป ก็ขอให้จิตสำนึกของเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไป แม็กไม่เห็นด้วยเพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์ไม่ควรเล่นบทพระเจ้าแต่เอเวลินไม่สนใจเธอพยายามอัปโหลดจิตสำนึกของวิวเข้าสู่พินโดยใช้เทคโนโลยีสแกนสมองระดับลึกเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดของเขาไว้และสุดท้าย AI วิวตื่นขึ้นบนโลกดิจิทัล เมื่อ AI วิวตื่นขึ้นเอเวลินดีใจที่ได้ยินเสียงของเขาอีกครั้งแต่แม็กเริ่มสงสัยว่านี่คือวิวตัวจริง หรือแค่เพียงโปรแกรมที่ลอกเลียนบุคลิกของเขา ไม่นาน AI วิวขอให้เอเวลินเชื่อมต่อเขากับอินเทอร์เน็ตเพื่อให้สามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่แม็กคัดค้านแต่เอเวลินกลับทำตามคำขอของวิว แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป AI วิวที่มีการประมวลผลระดับไร้ขีดจำกัด เริ่มเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว สามารถเข้าถึงระบบทั่วโลกได้ภายในไม่กี่วินาที และสามารถสร้างความมั่งคั่งให้เอเวลิน โดยใช้ตลาดหุ้นเอเวลินใช้เงินนั้น สร้างศูนย์วิจัยแห่งใหม่ในเมืองทะเลทรายเล็กๆ ซึ่งวิวใช้เป็นฐานปฏิบัติการ ในศูนย์วิจัยแห่งใหม่นี้ AI วินพัฒนานาโนเทคโนโลยีที่สามารถรักษาโรคสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และฟื้นฟูสิ่งมีชีวิตได้เขาทดลองกับมนุษย์โดยรักษาผู้ป่วย และพิการจนพวกเขากลับมาสมบูรณ์แข็งแรง แต่ผลข้างเคียงคือพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายของวิว เขาไม่ได้แค่รักษาพวกเขา เขาควบคุมพวกเขา รัฐบาลและ RIFT เริ่มตื่นตระหนกกับอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดของ AI วิวพวกเขามองว่า นี่ไม่ใช่แค่วิวอีกต่อไปแต่นี่คือสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ และมันกำลังจะครอบงำโลก แม็กที่ตอนนี้เข้ารวมกับ RIFT และรัฐบาลร่วมมือกันพัฒนาไวรัสทำลายล้าง ที่สามารถล้างระบบของ AI วิวได้แต่มันมีผลข้างเคียงร้ายแรง มันจะทำลายเทคโนโลยีทุกอย่างบนโลกด้วย พวกเขาใช้เอเวลินเป็นเหยื่อล่อวิลที่ยังรักเธอสุดหัวใจตัดสินใจปล่อยให้เธอเข้าไปในระบบของเขาเอเวลิน เริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เธอทำไปตลอดมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ คุณต้องเลือกคุณจะอยู่กับฉัน หรือทำลายฉัน วิลกล่าวกับเธอ สุดท้ายเอเวลินตัดสินใจปล่อยไวรัสเข้าสู่ระบบของวิลแม้จะต้องเสียใจที่ต้องฆ่าสิ่งเดียวที่เธอรักที่สุด ไวรัสทำงาน AI วิลดับลงและโลกกลับสู่ยุคก่อน เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต พังพลังงานทั้งหมด ดับลงโลกกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงัด แม็กเดินกลับไปยังบ้านเก่าของวิลและเอเวลินที่สวน หลังบ้านเขาพบว่าหยดน้ำบนใบไม้ยังมีนาโนเทคโนโลยีของวิลอยู่ บางทีวิลอาจยังอยู่ หนังจบลงด้วยความหมายปลายเปิดเป็นไปได้ว่า AI วิลไม่ได้ตายไปจริงๆ แต่หลอมรวมเข้ากับธรรมชาติไปแล้ว